วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า T.P ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า PT นะครับสลับกันคือเกม PT เนี่ยเป็นเกม horror ที่ถูกสร้างโดยฮิเดโกะโคจิมะนะครับเป็นผู้สร้างเกมชื่อดังดังมากๆเลยนะครับใครอยากไปศึกษาอะไรเนี่ยไปศึกษาเอาเองนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าความหลอนของ T.P จะสู้ PT ได้หรือเปล่านะครับกด play ไปเลย มีรูปภาพที่ เอียงเอียงไปหมดเลยนะครับไม่เอียงก็พลิกด้าน เปิดปิดได้ด้วย เดินขึ้นไปเลยโอ้โหบันไดไป โอ้โห เปิดเองด้วย ไป อุ้ยมีนอนเฮ้ยเฮ้ยรอพี่ก่อนน้องรอพี่ก่อน น้องครับ โอ้โหไปไวจังเลยอ่ะ มิสเตอร์แซนแมนปิดก่อนลิขสิทธิ์แน่นอนไอเพลงเนี้ย <laughs> ผมเคยโดนมาแล้วโอเคไปก่อน ครับ ผมลืมใครไว้ข้างหลังหรือเปล่า ใครอ่ะมีข้อความด้วยนะครับ ยูอะ ลืมอ่านอ่ะยูดอนอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้ประตูเปิดให้ด้วยครับสวัสดีครับ วิ ใครอ่ะ นอน อย่านะ พี่ตูพี่ตู พี่ตู อย่านะ อย่า ประตูปิดไปแล้วโอเคครับ อีตกใจหมดเลยอุ้ยอันนี้คืออะไร สี่เหลี่ยมๆเป็นช่องลับหรือเปล่า T.P กับ PT เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับรูปแบบเกมก็คือวนอยู่ในบ้านเรื่อยๆนะครับแต่เกมนี้อาจจะทำให้มันดูง่ายกว่าเดิมซึ่งดีแล้ว มีขวดยานะครับซึ่งขวดยาเนี่ย เป็นตัวอักษร RX หมายความว่าไงนะ ไม่เอาอุ๊ย ตอนนี้สัญญาณวิทยุเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว สัญญาณวิทยุเริ่มไม่ค่อยดีเป็นเท่าไหร่แล้วมีอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาอ๋อ คือ มันจะมีชั้นลอยด้วยนะครับทุกครั้งเลยหรือเปล่า สองสามห้องอ้าวอย่าเพิ่งสิ อุ้ย รีบวิ่งลงไปข้างล่างดีกว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย ไอ้นอน ยังไงเรา พี่ปิดเพลงให้เอามันรบกวนน้องหรือเปล่า น้องครับ พี่ไปแล้วนะ ใครอะ นอน ประตูได้ไหม ไอ้เปิดไปได้ด้วย โอ้ย เราคือเราต้องเดินไปหาน้องจริงๆใช่ไหม นอน ซูม ใครอะ วิ่งไปหาเลยละกันเอ้ยมึงต้องกลัวกูไม่ใช่กูกลัวมึง อีเด็กเวร อุ้ยเดินกลับด้วย ทำไมต้องเดินกลับเดินกลับก็ได้ ฉันไม่กลัวกันหรอก มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าหันหลังเลยวัชชู โอเค เอ๊ะ เหมือนเราจะกลับเข้าลูปเดิมแล้วนะครับอุ้ย ฉันไม่ได้เปิด โอ้ปิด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  อุ้ย มีห้องอะไรก็ไม่รู้นะ ใน PT เนี่ย มันเป็นห้องน้ำ แต่ในเนี้ยมันเป็นห้องอะไร เปิดตะปูเหมือนเดิมเปิดไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ เปิดได้หรือยัง พอเปิดไม่ได้เราต้องหากุญแจหรือเปล่ามันอาจจะมีกุญแจอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเอ๊ะอ๋อนี่ไงกุญแจเอ้ย อุ้ย โอเคเปิดแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำนะครับเป็นห้องนอนเด็ก น่าจะใช่นะเตียงเด็กๆแล้วในนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีเลย มีโทรศัพท์นะครับโทรหาใคร ฮัลโหล มีหนังสืออยู่นะครับสมุดเล่มนี้เนี่ยเป็นสมุดที่บอกว่าเราจะต้องทำอะไรกับอีชั้นเนี่ยเหรอบวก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  บวกเยอะไปเอาลบดีกว่าลบก็คืออันกลางแล้วก็อันซ้ายอันขวาอันนี้คือปิดใช่ไหม อันกลางอ่ะ <laughs> มันมี3ชั้นนะอันเนี้ย หรือว่าไม่ใช่ อ๋อมันคือข้างนอกครับ อัน เอาใหม่นะอันกลางอันซ้ายอันกลางอันซ้ายอันขวา ไม่ได้งั้นอาจจะต้องสลับกันนะครับ อันกลางเปิดไว้อันซ้ายเปิดไว้อันขวาเปิดไว้ปิดไว้โอเค อุ๊ยมีเสียงป๊อกแล้ว ป๊อกว้าย ใครวะไปดีกว่า อีข้างบนนี่แน่เลย อุ้ยยังไม่มีไปเถอะ ไปเปิดประตูยังอีก อุ้ย เอ๊เหมือนมันจะแดงๆมาจากในรูปนี้นะเมื่อกี้ รับโทรศัพท์ก่อน ใครเขามารับโทรศัพท์บ้านคนอื่นบ้านตัวเองก็ไม่ใช่ฮัลโหลไปเอาไปคุย เยอะ ฮัลโหลครับ
Who are you?
หัวอยู่บอจู
How did you get here?
มานี่ได้ไงไม่รู้
This place is not for you.
เหมือนกัน สถานที่นี้ไม่ใช่สำหรับแกโอ เค
If she finds you,
ถ้าเธอ เจอเธอ
she'll kill you.
เธอจะฆ่าเธอ
You need to leave.
เธอจะต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ได้เลย
Leave.
ออกไป
Leave this place.
ออกจากที่นี่ไป
Leave this world.
ออกจากโลกนี้ไป
It's just a game.
It's just a video game.
มันเป็นแค่เกม มันแค่วิดีโอเกม
Quit the game
ออกเกมเหรอ
and don't come back.
แล้วก็อย่ากลับมาอีก ไปถึงออกจริงๆกันนะ
Do
<laughs> อ๋อ มันเขียนว่า Don't leave me ว่ะ
it. Quit the game.
เอาไงดีอะ Quit the game ออกไม่เอาไม่ออกจะเล่นต่อ แต่ผมอยากลองออกดู มันไม่ให้กูออกด้วย มันไม่ให้กูออกด้วย วางสายไปได้แล้ว อีผี เอางี้ ผมจะลองออกดูแล้วกัน เผื่อเขาอยากให้เราออกจริงๆนะครับ เอาออกจริง เอาออกจริงแล้วกด about ได้ไหม Don't leave me อย่าจากฉันไป อย่าจากฉันไป แสดงว่าต้องกดเพย์ต่อเหรอ นี่กูใจดีสุดๆแล้วนะ โอ้โหมืดตื้อๆเลย ไม่เห็นเหมือนเดิมเลยอุ๊ย
Why do you seem so scared?
ทำไมได้ดูเหมือนกลัวจัง เลยล่ะ
All I wanted to do was play with you.
ฉันอยากจะเล่นกับนาย อุ้ยไม่อยากเล่น อย่า โอ้โห โอ้นอน นอน อุ้ย อุ้ย กูเห็นมันแวบๆโอ้นอน อีหุ่นเวน กูกลัว ทำอะไร ก็เล่นกันดีๆก็ได้ไม่ใช่หรอ